ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ดีใจมากเช่นกันนะครับผม เพราะว่าเอาจริงๆก็ IT'S SKIN เป็นแบรนด์ที่เราร่วมงานกันมาบ่อยนะครับผม แล้วก็เห็นกันมานานครบรอบ 20 ปีแล้วด้วยยิ่งมั่นใจได้เลยว่า IT'S SKIN เขาดีจริงๆนะครับผม แล้วก็ดีใจมากครับได้เป็นส่วนหนึ่งของ IT'S SKIN ครับ
ผลิตภัณฑ์เราคืออะไรยังไงคะ
ของเราเป็นเซรั่มครับผม Dr. Saver นะครับผมก็มีทั้งหมด 5 สูตรเลยนะครับผมก็สามารถหาดูกันได้ครับ มีเรียกว่าจัดการปัญหาผิวได้ทุกปัญหาเลยครับ
อ่ะ อ่าล่าสุดเหมือนไป fan meet ที่เชียง ที่ภาคเหนือเนาะเออ
ใช่ครับใช่ fansite ที่เชียงใหม่ครับ
ไม่แน่ใจจังหวัด
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับผมม่วนจอยครับ
อ่า
จอยกับอะไรคะ
จอยทุกอย่างเลยครับ <laughs> อาหารอร่อยมาก
แอะ คนที่ไปด้วยก็
ก็ครับ
เอ้ยไม่ได้
ก็สนุกสนุกครับผมสนุกแน่นอนฮะ
เป็นไงคะแฟนๆต้อนรับคุณขนาดไหนคะ
ครับผม
แฟนๆต้อนรับคุณ
โหดีมากเลยครับผมแล้วก็ด้วยความที่ใกล้ใกล้วันเกิดด้วยเขาก็เลยแบบว่าน่ารักมากๆมีของขวัญมาให้มีมาถามมา Happy Birthday กันแบบทุกคนเลยครับผมก็น่ารักอบอุ่นมากเลย
กำลังจะเข้าเลยวันเกิด
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะปีนี้
ใช่
อายุเท่าไหร่นะ
31แล้วครับ
อุ้ยตายแล้วเหรอนึกว่า20 ต้น
<laughs> เออ31แล้วครับผมใช่ครับผมก็ฝากคุณลุงคนนี้ไปด้วยนะฮะ
เป็นไงคะชีวิต31
โอ้ดีดีดีมากเลยครับผมตั้งแต่30มาโอ้ดีเหลือเกิน <laughs> ดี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 ครับดีมากเลยครับผม
มันดีจริงไม่ได้
happy มากครับ
เป็นปีที่ได้เจออะไรบ้างคะ
คือทุกอย่างเลยครับอะไรที่ไม่เคยทำก็คือได้ทำในปีตั้งแต่ 30 เป็นต้นมา
อะไรบ้างอะไรบ้างอะคะอะไร
ร้องเล่นเต้นรำนี่ไม่เคยทำเลยครับตอนนี้ได้ทำหมดแล้วครับ
เรียกว่าคล่องแล้วตอนนี้
ยังครับนี่วันนี้ขาสั่นอยู่เลยครับ พอมางานใหญ่ๆแล้ว
เออ
เขินครับ
เพราะฉะนั้นต้องขึ้นอีกบ่อยๆต้องไปงานใหญ่อีกบ่อย
ครับ จะพยายามไปครับ
เราต้องเสียงหนักแน่นนิดนึง
ครับ
ครับเ
ไปแน่ครับ
ๆ
ออไม่แต่แปลกเนาะแบบอ่ะโอเคเราก้าวเข้าสู่เลข3แล้วแต่ทุกอย่างเรายังดูแบบ เออยังวัยรุ่นยังดูสดชื่นดูสดใสเออ
สดชื่นอยู่เลย แน่นอนครับผมนี่เลยครับ
โอ๊ย
นี่เป็นไง
ไปไหน
ตอบไปไง
กลับมาเรื่องนี้ก่อนเออ
<laughs> ครับผม
เราดูแลตัวเองมากขึ้นไหมพี่แมท
ดูแลตัวเองยิ่งช่วงขึ้นเลข3นี่ดูแลหนักกว่าเดิมครับผมเรื่องกินเรื่องน้ำเรื่องออกกำลังกายเรื่องผิวพรรณคือเราจัดเต็มครับ
กังวลไหมกับเลข3
ไม่ค่อยฮะ <laughs> ไม่ค่อยกังวลเลยฮะ
ไม่เรากังวลเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
เออ
จริงๆเรื่องหน้าเราเนี่ยแหละครับพอสมมติว่าเราอยู่ในวงการหรืออะไรเงี้ยเราต้องรักษาภายนอกและภายในให้มันดีนะครับผมก็เลยต้องเมนเทนกันหน่อย
ก็เลยต้องมีเด็กอยู่รอบข้างตลอด
ถูกต้องครับจะได้แบบสนุกสนานอะไรนะครับ
เอาไม่ใช่ไงก็บอกว่าแบบเอออยู่ใกล้เด็กมันจะยิ่งทำให้เราเด็ก
<laughs> อ๋อก็ต้องรอดูครับผมว่าเป็นไง
ไม่แต่เขาบอกกันว่าผู้ชายวัย30เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ
So hot
เป็น so hot เป็นที่หมายปอง
ก็นิดนึงครับ
ปฏิเสธก็ได้
<laughs> อ๋อให้ปฏิเสธเหรอนิดนึงครับนิดนึงครับลองดูไปครับหน้าอย่างเงี้ยครับ
แล้วฮอตจริงไหมอะคะ
30 ครับฮอตจริง
จริงไหมคะ
เนี่ยนะครับเปียกทั้งตัวแล้วครับตอนนี้
เออเออ
แต่รู้สึกไหมว่าพอแบบว่า30 31เราแบบเป็นช่วงเวลาที่
ก็จริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆครับในช่วงนี้นะครับผมแล้วก็ เราก็เริ่มมาดูตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นหลายๆอย่างเราก็เริ่มนิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็นี่เห็นยืนกุมมือนี่ก็ แปลกใจนะแต่ก่อนอาจจะไม่เคยมีนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับเริ่มนิ่งแล้วครับ
30ที่แม็กเคยคิดเป็นยังไง
30ผมแล้วครับ ผมยังจำภาพตัวเองใน YouTube อยู่เลยฮะ <laughs> ยังแบบบ้าๆบอๆอยู่เลยครับแต่ว่าพอ30แล้วอยู่ดีมันก็นิ่งของมันเองนะครับผมก็ฝาก
มันนิ่งเพราะอะไรมันนิ่ง
ไม่รู้ครับ
คือมันนิ่งเพราะเราอยากที่แบบเอ้ยฉัน30แล้วฉันจะนิ่งหรือว่ามันในกระบวนการอะไร
เห มือนหายใจก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับช่วงนี้
เพราะเราอยู่ยังไงวะ
<laughs> ก็เลยแบบว่านิ่งขึ้นครับผม
เออ
ใช่ดูท่าเริ่มเปลี่ยนแล้ว
เออ เพราะว่าเราตัวเองเวอร์ชันที่นิ่งขึ้น
ก็ชอบนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าคนอื่น enjoy หรือเปล่าก็ฝากเวอร์ชันนี้ไปด้วยฮะแต่ก็พยายามจะมี energy อยู่ตลอดเวลานะครับ
ของวันเกิดของตัวเองที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะปีนี้ให้อะไรคะ
อ่า
ให้ตัวเองเหรอครับผมว่าจริงๆของวันเกิดของปีที่30คือมันมีทุกคนอยู่ในนั้นครับผมมันดีมากๆเลยครับผมได้เจอแฟนๆที่น่ารักนะครับเจอเพื่อนใกล้ตัวเจอเพื่อนร่วมงานนะครับเจอทีมงานหลังม่านล่าม่านนะครับเจอหลายๆผู้ใหญ่นะครับผมก็เป็นของขวัญตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากครับผมที่คอย support นะครับและให้กำลังใจแม็กกี้มาเสมอ
อ่า อ่ะแล้วน้องให้อะไรคะเห็นว่าเขาให้ของขวัญแล้ว
เขาบอกว่าเซอร์ไพรส์
ก็เซอร์ไพรส์ไม่ให้อะไร
เซอร์ไพรส์ไม่ให้เลย
อ้าวเขายังไม่ให้เหรอเห็นบอกว่าจะให้แล้ว
ฮะ เขาน่าจะเตรียมการนะพอดีมีติดภารกิจครับผม
อ่า
ภารกิจเขาก็เลยต้องไป take care ตรงนั้นก่อนครับ
เราลุ้นไหมเราลุ้นไหมเอ๊ะจะอะไรนะ
อ๋อไม่ครับอะไรก็ได้ครับผมข้าวมื้อหนึ่งก็ได้ข้าวกล่องหนึ่งก็ได้แล้วครับ
เออ
น้อยแน่
นี่
น้อย
น้อง record เลยนะว่าเจอแน่ครับคนอื่นนะ
ต้องกินนะเอากล่องหนึ่งกล่องด้วยนะไม่
เออ
ครับข้าวหนึ่งกล่องก็ได้ครับ
หนึ่ง
ออกสื่อออกสื่อ
จริงๆมีเขาอยู่ข้างก็ถือเป็นของขวัญแล้วนะ
ครับ ถูก happy แล้ว
อ่ะ
เนี่ย
ทำเป็นผลงานบ้าง
ครับผม
ซีรีส์ที่ทุกคนรอคอย
ซีรีส์ครับผมก็เห็นว่าเดือนนี้น่าจะตัว part 2นะครับผมน่าจะเริ่มมีการถ่ายทำนะครับหวังว่านะครับผมน่าจะใกล้แล้วครับผมแล้วก็ ซีรีส์เรื่องถัดไปก็รู้สึกว่าวัน อาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยครับผมน่าจะเริ่มสรุปได้แล้วครับว่าอะไรยังไงบ้างใช่เพราะว่าผมก็ตามตลอดเวลา <laughs> ไม่ใช่หรอกครับเพราะว่ามันเป็น process ของผู้ใหญ่ที่ต้องคุยกันต้องประชุมกันเรื่องสัญญาเรื่องอะไรต่างๆครับผมก็เลยต้องเป็นตาม process ของเขาไปเราก็ยังไม่สามารถขยับอะไรตัวได้มากเท่าไหร่
แต่คือเราก็คิดถึง part ของการทำงานคู่
แน่นอนครับผมเตรียมตัวไปสนุกแล้วในกองครับผมคือเมื่อวานแค่ทวิตไปทวิตเดียวว่าแบบเฮ้ยคิดถึง Fourever You จังเลยอะไรเงี้ยครับผมก็แตกตื่นกันทั้งนั่นเลยฮะใช่วุ่นวายกับผมมาก ทั้ง8คนเนี่ย
แต่ก็
ใช่ไม่ใช่แฟนๆวุ่นวายไอ้8คนนี้แหละวุ่นวายกับผมมาก
เป็นสาเหตุที่เราต้องแบบว่าสงบขึ้นเป็นโสด
อันนี้ผมสงบแล้วแต่เขายังไม่สงบกันครับ
อ่ะแต่ก็แน่นอนว่ารอลุ้นเนาะเร็วๆนี้ว่ายังไง
รอลุ้นครับเร็วๆนี้แน่นอนครับผม
โอเคครับขอบคุณคร
ได้ครับผมขอบคุณมากคัรับขอบคุณครับ
บ ไอเสิร์ตครับ